ไก่คือกันบ่จ้า
แมน สวัสดีค่ะ วันนี้
เหนื่อยเหนื่อยจังเลย
วันนี้น้องมิ่งส่งส่งวิตามินซี
เก็บ
ค่ะ
อ่า
เอามานี่มาอุ้ยมาเนี่ย
โอ้ใส่บ่
อุ้ยมาเก็บมาเก็บมาเก็บมา
จะกินหยังแล้วบัดที่นี่
เก็บมาเก็บมาเก็บมาเก็บ
เอา
จากแม่เล็กนะคะ
เก็บไปดิ
จากแม่เล็ก
เก็บไปดิเก็บไปดิ
หันไม้ก่อนหันไม้ก่อนโอ้ยตั้งหลักเลย
ก่อนตั้งรับก่อน
เฮ้ย
มามามา
อ่ะตั้งนี้ตั้งนี้ลูกหลานตั้งนี้
เฮ้ย
มานี่มา
แล้ว
เก็บเอาเก็บไปเก็บไปดิเก็บเอาเก็บให้ไป
โอ้ ย สิไปตาหอดพี่อุ้มบ่เนาะ
ถือดิเก็บไปดิเฮ้
อ่ะเก็บแน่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 
ยไป เบาเบาเก็บ
เก็บดีๆลูกเก็บดีๆ
ไอ้เก็บ
ขอบคุณแม่เล็กนะคะขอบคุณแม่เล็ก
เก็บ
เอาใส่มือให้หยิบยากเออ
ยายพ่อ มันมันลื่นเลย
เออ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 
มาดูมา
มา
เอาทางนี้ทางนี้
เอามาเอาเอามาแค่เอาพูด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 
ผู้หนาผู้หนาผู้สาวก็สิถามไหม
นี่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 
โอ้
ไปดู
โจเก่ง
เก็บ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 อย่างเนาะเก็บอย่างเนาะเออเอาเลยมาเก็บกูสิให้ละละซะนะ เก็บขอบคุณแม่เล็กนะคะ วิตามินซีให้ลูกสาว ลูกชาย
ทำเนี่ยไหม
เอามาพี่ เออ
โอ้เก่งจังเลย โอ้ สาวอุ่มคนสวย
ขอบคุณแม่เล็กค่ะ โอ้ยยอพ่ท่านได้จับเลย
น่ารักไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอย
ตั้งกันเลยค่ะ น้องมิ่ง พี่อุ้มนะคะ
โอ้ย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 
ตู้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 
ไปใช่
ไปหาเลาะไปวันนี้สิไปทางไหนเท่านี่
เดี๋ยว
ส่งหมดละตี
อ๋อไม่ยังเหลืออยู่เจ้านึง
ยังอีกเจ้าหนึ่ง ไป
ถือถือดีถือดีเออไป
อืม
ตั้งแต่พี่อุ้มไปโอ้อันนั้นอันนั้น
มามามา
พวกไอ้อ้วนแล้วพาพาออกกำลังกายพาสร้างออกกำลังกายทีเดียวเลย
เออ ผ้าหมาผ้าหมา ขอบคุณแม่เล็กนะคะ สำหรับวิตามินซีให้สาวอุ้มเอาเก็บเก็บ
เก็บ
เออเก็บ
เอ๊ะ
เออไป
เก็บไปเก็บ
ไปเด็กน้อยย่าง
ไปเก็บ
ไป อืม เออจูงหมา
หมาจูงมา ลองให้มิ่งจูงลองจูงมิ่งเลย เอาเอาลองเบิ่งไปพูด
ฮะ
มา ลองอยู่มิ่งเลย นี่นี่นี่ให้หมาจูงนี่
น้องมิ่งโตทันพี่อุ้มแล้วค่ะ
เอา
พี่อุ้ม
ไป
จะหาขวบเลยเด้คุณแม่
แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่
เอามาเก็บ
หมาเจ้าไปแม่ต้องไปสิเฮากันไป
ไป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  ไปแม่ไป
เออไปไป
ไป ไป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 
วาด โอ้
ไป
ย
ไป
บอส
ไปแม่ ไป
ติดแค่นอกบัดนี้
บ่ยานบ่ยาน
จะให้จูงหอดอัน
สั่งมื้อนี้สาชุ่มสาชุ่มยุคใหม่บ่ยานหมา
เออยุคใหม่ว่าย่านหมายุคเก่านี่ย่านอยู่ได้
ย่านย่านย่าน
จังแม่เขานี่ก็ย่านได้
ย่านอีหน่อยก็ย่านคือกันแต่ว่าบ่กันปานใด
อืม อันนี้เริ่มชินแล้วอยู่กับอันนี้หลายก็ชิน
ขึ้นตัว
เศร้าย่านแล้ว
ไปทางออกกำลังกายมานี่
อืมออกกำลังกาย
ไปเดินเดินหน้าไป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 
อ่า
บดเก็บเออดี
เออ
ดีดีดี เออไปใช่ใช่ใช่
ผู้จัดการเยอะ
เออสิมาอย่างไรเขานั่นไปเถอะมามิมิ่งไปละเด้อ <laughs> อยากไปในเขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปทางไหนน้อนี่ สิพาพ่อไปใส่
มาไป
ไปเรื่อยๆ พ่อมึงได้กระเว้มึงนั่นติ บอกว่าถึก
ไป
<laughs> ไปเอาพ่วงกันเหรอทั้งคุณ <laughs> เจ้า แม่เพชรเพชร ไปเออ เลี้ยงน้อง <laughs> ตั้งเลี้ยงน้อง
บอกแล้วเขาสูงแล้ว
น้องหลายโพด
เขาสูงเธอเลย
เออไปเลยเออเลี้ยงน้องไป
เขาสูงเธอแล้ว พ่วงไปเลย
พ่วง รถพ่วงอันนี้หมาพ่วงเด้อพี่น้องว่าเป็นรถพ่วง เออ เออไปบ่ได้เด้อ
ไป มา
เอ้ย หมาพ่วงนะ คุณนายบอกว่ารับผิดชอบหลายโพดยังสิอุ้มยังสิยังสิเพชร ต้องเลี้ยงน้องโอ้ยคุณนายว่า รับผิดชอบเยอะ ภาระหลายตกอยู่กับคุณนายคนเดียว ทั้งเลี้ยงอุ้มทั้งเลี้ยงท้องท้องเพชร โอ้มีท้องโอ้มีเพชรเป็นว่าท้องเพชร เออ เลี้ยงน้องเด้อ เออ เดี๋ยวทั้งพี่ขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำก่อนสิไปจังไหนน่ะทั้งทั้งพี่เขาเยอะอันเข้าห้องน้ำอยู่ เออเอา เลี้ยงน้อง ภาระหน้าที่คุณนายเยอะมากเลยนะคะต้องเลี้ยงน้อง ทั้งเลี้ยงอุ้มทั้งเลี้ยงน้อง
มานี่ ทางทางทาง
ขออภัยเพิ่น มามามา
ไปลูกไป ปล่อย ไปทางไหนเนี่ย พ่วงสามก็ท้อง ท้องหูทางที่ยังไป มา
ของกันได้นั่นของกันได้นั่น
ไปแล้ว ปล่อยเลยมา
มามามาตัง ตังอย่าเพิ่มไปตัง ไปเร็ว โอ้ยเจ้า ตังตัง สับล่างกันให้ถึกเด้อ ไปไป ไปไป
สองสองโอเค
จูงเอาจูงเอามา
ออกมา
คุณนายรับผิดชอบเยอะนะคะคุณนาย รับผิดชอบทั้ง สาวอุ่มทั้ง มีเพชร เฮ้ยเฮ้ย นี่ท้องนี่บ่ได้รับผิดชอบยังเลย
จับผูกใส่กัน
ไปสบายสบาย
จับผูกใส่กันเลย วงสาม วงสี่ เงิน อาบน้ำเนี่ย อาบน้ำ โอ้ยเพิ่งขยายเป็นตะยานเสียงกูกล้าเข้าไป
เออ
อาบน้ำคุณรถไฟสิ อาบน้ำแล้วมันรถไฟ
โอ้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 อุ้มย่านแล้ว ย่านบ่ล่ะ โอ้ยเจ้าลูกเจ้าบ่ไป ย่านย่านย่าน เออไป
มาละมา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 พวกมาอยู่เป็นแฟนไงมานี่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 เข้ามาเข้ามา
เอามาพี่เอามาพี่เอามามาพี่ก่อน
พอรุ่นกันให้แล้วพอรุ่นกันไฟให้แล้วมามา
เออไปไป
พาน้องเลยไป
ย่านย่าน
มามามา
ไป ไปอุ้ยไปตดแพ้ลมดีเลย
ผายลมผายลม
ไปไป ไปต้อยไปพุ่นจะไปพุ่น
ไป
ไปเล่นน้ำเลย ทวนทวนเลย
ไปลูกไป
เอากล้าลงบ่
จับมาทั้งพี่
มาทางไหน
มาจับหมาไว้ค่อยจะเอาน้องลง
เออเดี๋ยวเขาจะลงดอกเนาะคอยลงดอกเนาะ
แก้วแก้วใครลงก็ลงมา
ให้เขาลงลงเบิ่งก่อนตัวเนาะสิไปจับลงกันหยัง
ไห้บ่หนาวนำ สิลงให้บ่เอา
ปิดไฟก่อน
นี่นี่นี่พี่อุ้มนี่มานี่พี่อุ้ม อากาศอากาศมันออกสี นี่พี่อุ้ม
โอ้
บอระวังตู้บอระวังตู้
เออ
บอระวังตู้
บ่กล้าลงดอก
ออกนอกออกข้างนอก
พี่มาทางนี้ลูกพี่
ออกข้างนอก
ออกมุมได้ได้
นี่นี่ละออกมาละ
อาบน้ำนะคะ
บอกว่าเป็นหยังกินกินอยู่
เดี๋ยวเอาลง ไปแก้วไป มามา พี่อุ้มมาถ้าอาบน้ำบัตรบ้านเลยนี่
มาดิมาพี่
ไปไป
อยู่เป็นหมูพี่อุ้มก่อน
ต้นเลยต้นตามต้นตาม กาลงบอง
มามา
น้องมาท่านกินเลย
มา
พี่มาท่านกิน เอาขามาถึงมาก่อน
มามา
ให้น้ำหนักหลายนะให้แต่สมบูรณ์นะ
มามา มา มา
อ่างสปาสาวแก้วนะคะฝุ่นทั้งฝุ่นสิลงทั้งฝุ่นละฝุ่น
อืม
เอาลงลงลงกาลงบ่
ขาเงาโซน้องมาอยู่นั่น
โอ้ยกับคนประกาศซื่อๆ
ฝุ่นทั้งฝุ่นสิลงทั้งฝุ่นละ
ลงไป อย่าลงไป
ยานว่าท่านเคยกาลง
มามาลงมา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 
<laughs>
ว้ายสับลงบ่มีผัก มามามา โอ้ยผักสูง
ผักสูงผัก
มามามา
บ่กล้าลงดอก
มา ผักสูงผักสูงมา มา มา
ขาน้องสัน
มา มามา มา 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 มามามา เออมามา
บ่ลงดอก
โอ้แต่ว่าจะตำมาเป็น
โอ้ยบ่ต้องลงดอกมัน
บ่บ่กล้าลงบ่กล้าลงพอพอแล้ว
ทำน้ำอย่าไปเอาไปปล่อยเลยน้ำนอง สูง นะซ้ำซ้ำกับต้อน่ะซ้ำกับต้อ
ว่าจะอาบเลยคนว่าจะตำตำ
บ่กล้าลงดอกบ่กล้าลงบ่ต้องให้ลงดอกลงบ่กล้าลง
บ่ย้อนลงเนาะ
ต้องเฮ็ดเนิ่มๆลงเนาะ
เอ้ยบ่ลงเลย รวมเลยแล้ว นะมันเลยเกิน มันไม่มีผัก มา ย้อนย้อนย้อนขาย้อนขา ย้อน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  ขาย้อนลง ลงลง
บ่กล้าลงดอก ย่าน อ่ะสำนันละอาบสำนันละอาบตะขานั่น
มามา
อาบแล้วก็ไปฟิงไฟพุ่น เดี๋ยวเล่นไปเล่นมากก็สิอยากลงเองดอก
มามามาเดี๋ยวเป็นบ้านกันลงมา มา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 เร็วมา มามาเร็ว
บ่กล้าบ่กล้าลงบ่กล้าลง
เอาเยอะเยอะเยอะ
เอาขาหลังลงก่อนเอาขาหลังลงก่อนเออ เออเอออย่าลงอย่าลง
เอาเยอะลงเยอะลง เร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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 
ลงได้แล้วขึ้นบ่ได้ได้นี่ บ่กล้าลงบ่กล้าลง สาวขาเหียน อาจสิมาเล่นอ่างสาวแก้วเลยบ่กล้าลงซ้ำ ฮะบ่กล้าลงติลาบ่กล้าลง
มามา มา เอาไหมเอาไหมทดลองไหม เอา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  เอาย้อนลงย้อนลงขาลงเออเอาอะไรมาลอยทั้งนี้ เฮ้ยมา เอามาเร็ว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  มามา
บ่ลงดอก อุ้มว่าบ่กล้าลงย่านน้ำลึกเนาะ อ้าวแล้วนี่ก็เป็นหยังดูดอยู่ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ